อัน เข้ามาแล้วก็เห็นโลดจ้ะพี่น้อง ดอกบักใหญ่เลย ตั้งโชว์ไว้เลยค่ะ อือหือสวยงามมากเลย นี่ สาวสุปราณีมาแล้วจ้า มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ กราบสวัสดีพี่น้องพ่อแม่พี่น้องบ่สุขุสุคน พี่น้อง เอฟ ซี ทางฝั่งไทยและกะฝั่งลาวต่างประเทศนำเด้อมื้อนี้เตรียมพร้อมพี่น้อง <laughs> สิพาลุยป่า อันท่านได้หากะมาฮอดหากะย่างเขามา สิพาพี่พาน้องไปหาเห็ดนำกัน อันได้ยินอัน อันเลื่อนเบิ่งเฟซแล้วก็ได้ยินหมู่ว่าว่าเห็ดละโงกออกหลายมื้อนี้อันมาสีค่ำๆเนี่ยประมาณ สามโมงครึ่งตอนนี้ มาค่ำพี่น้องกับน้องสาวหลาสาวไผ่คือเก่า คนงาม อันสิพาไปเก็บเห็ดนำกันคะแนนสิได้คืออันเขาเว้า ตามมาไผ่ ไปพี่น้องไป สิมานหรือบ่มานได้ไผ่เห็นเลยได้ไผ่เบิ่งเบิ่ง มันคืออยู่ภาคหัว
ขามหัวบ่
เห็ดละโงกอะไรพี่น้อง พี่น้องเห็นเลยเห็ดละโงกเลยเห็ดละโงกเหลืองเลยอันนี้นะไผ่ หากอัน
ตายชี
เด็ก อ้าย เขี้ยแล้วเนี่ย มันมันมันอุ้ย
มันถือแดดหลายโพด
ถูกแดดเนาะ พี่น้องได้แล้วจ้าหมานแล้วหมานแล้ว อันเมื่อนี้มาค่ำ ต้องหมาน
อุ้ย
นี่นี่นี่
ผ้าห่อ
นี่ลูกน้อยมัน
เอาไว้
เอาไว้ไม่ได้นะเปื่อยเลยไผ่ อันนั้น มันเป็นห้องน้ำพอดี หลอดหัวขามมา อัน
หาทางพี่ก่อนจะข้ามไปทางนั้น
ผู้ใดก็คือได้หลายแท้เนาะ หลอดกลับคืนบ่นี่เพราะมันเป็นทางหวยพี่น้องเอ้ยลงไปหันนะ ไปบ่นี่ หลอดมาพี่ หากะมาฮอดโอ้ยมันให้เด้อ จะป่ากับเขา ทานลูกสุปราณีเนี่ยเด้อจ้าเด้อ มาค่ำมามืด อันเฮ็ดละโงกเรื่องก็ออกไปเนาะไผ่เฮ็ดละโงกขาวเนาะ อันพระเจ้าอัน
เห็นอยู่
อ้า
<laughs>
พี่น้อง มาเบิ่งนำกันเลย
พี่พี่เอาเว้นตัวนี้ก่อน
ใส่
พี่
อ้า
แล้วก็ผู
อันดี
ระวังเหยียบไข่มันมีไข่เลยเนี่ย
ไปมาพี่มาพี่มาเบิ่งมาเบิ่ง
อ่าอันนางเหยียบเรียบร้อย
เออให้เหยียบสิก่อน ก่อนสิได้จะเห็นดอกใหญ่
ฮะนะทางหลังนะ
ใส่อีหล่ะโอ้ยไข่ก็มี อันผู้จับกล้องก็ตาดี
ถ้าว่าเจ้าเห็นได้
อ้าว
เจ้าบ่ได้เห็นบ่
บ่เห็นแต่ดอกใหญ่มัน
<laughs>
มาพี่พี่พี่น้องมาเบิ่งใกล้ๆอื้อ ขอเก็บหน่อยเด้อ เก็บโซ่ซะก่อนจักบาทค่ะ นี่จ้า มาเก็บมาเก็บมาเก็บนำกันเลยพี่น้องมาเบิ่งกันเลยค่ะ มื้อนี้อันมากับน้องสาวสีคำคำสี่โมงหาโมงโอ้ยหมานเสย
งามมาเลย
เพื่อห้ามาหอดป่านี่เนาะสี่โมงเลยเนาะสีมืดเลย
<laughs> สี่โมง
นี่จ้าพี่น้องค่ะ แช่ค่ะพี่น้องแช่แช่หากระไดจักดอกไผ่ <laughs> เฮ็ดเท้าหากับเขามาพี่น้อง แชร์ค่ะกดหัวใจรัวๆเลย เดี๋ยวอ่อนไว้ลงติ๊กตอกติ๊กแตกนำไพ่ไพ่ ว่าแม่นเฮ็ดเพาะพี่น้องเลย
เขามา
เห็นละบ่
เล็กหน่อยเล็กหน่อยจนเหยียบ
เอาตัวนี้ตัวนี้น้อยน้อย พี่น้อยเถอะตัวนี้นะ นี่
อยู่ต่างหมู่
นี่ นี่จ้านี่จ้า โอ้ยลูกหลาคำแพงอีแม่ <laughs> ไปเห็ดฮะ
<laughs>
โอ้ย นี่ได้หาหกดอกแล้วค่ะพี่น้อง ฉันว่าเนาะเฮามาค่ำอืม เห็นอันนั้นพี่น้องก็ที่มานี่ เห็นอัน บอบอยบอบอยเพิ่นอัน ลงคลิป ว่าอัน บอมีอัน โทรมา โทรมาแล้วก็ให้ไปเอาเฮ็ดละโงกว่าสัน เบิดละเบาะไผ่แนมแนมซอยเอื้อยในเด้อ หาซอยเด้อพี่น้องเด้อคันสั่นละสิบ่พอแกงได้นี่ได้มาค่ำมามือ เฮ็ดเพิ่งอันนี้ไผ่ ไผ่
หาไปเรื่อยๆจ้ะพี่น้อง
พี่น้อง เห็นแล้วเห็นแล้ว เฮ็ดเฮ็ดอันนี้ อันเฮ็ดเพิ่งยังก่อน ดิ
เห็ดเผิงเหลือง
อืมเฮ็ดเพิ่งเหลืองนี่ดิ นี่ แบบ หักมันบ่อยากงามกันได้อยากที่เผาๆเลย เฮ็ดเพิ่งเหลืองตัวนี้ ไป หาไปเรื่อยๆคำแล้วเร่งหา หาซอยกันจ้ะพี่น้องนี่นี่นี่ไปเห็นแล้ว โอ้ย เจ๊ละโงกเหลือง
มันแดดหลายบ่สีจนตาย
<laughs> ไปซูมเอาเอาเอามาให้พี่น้องมาใกล้ๆได้ไพ่ อันพี่น้องสีเห็นละโงกเหลืองแต่ว่าอัน <laughs> สงสัยแดดร้ายคือเสื้อไผ่ว่า ก็เลยกลายเป็นสีแนวนี้ ปกติมันออกเหลืองงามได้
<laughs>
นี่นี่มันเหลืองงามแบบตัวนี้ เนาะ
สวย
สวยงามมากเลยค่ะ
คำแล้ว พาหา
นี่ นี่มันออกขาวๆ หาไปเรื่อยพี่น้องเอ้ย
ค่ำแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้วพี่น้องเห็นแล้ว เจอแล้วจ้า นี่ค่ะ เห็ดละโงกขาวแล้วจ้าบัดนี้เด้อสาวสุปนีหมานเห็ดละโงกขาวแล้วจ้า อืมคือมีดอกเดียว ว้ายหมูมันไปใส่
ใครเอาหมูมันไป
พี่ไพ่หมูมันอยู่พี่
ว้าว
เห็นแล้วเห็นแล้วแม่นบ่เลย แม่นบ่เลย ปากระตาเลยจ้ะ มาเบิ่งค่ะพี่น้องให้พี่น้องเบิ่งก่อน ให้พี่ให้น้องเบิ่งน้ำกันจ้ะพี่น้องค่ะมาหาเห็ด อันตอนแรงจ้า
มันเป็น มันเป็นคือเห็ดสีเบื่อเนาะ
มันเป็นคือเห็ดเกลือเนาะเอาเอาเอาจับกล้องงามๆอีหลาจับกล้องงามๆเซลฟี่เซลฟี่โอ้ยเอาเลยเด้อค่ะบัดนี้
ไข่มัน
มันสิค่ำ สะออนเด้จ้าสะออนเด้ อู้นี่ <laughs> คอหักจ้ะพี่น้อง คอหัก อุ้ย อ้าว ฝนก็สิตกเพราะฝนบาทนี่ มืดค่ะมืดฝน นี่ค่ำๆแล้วจ้า
ฝนตกแล้ว
นี่ค่ะพี่น้องค่ะ อันบุญปากมีจังเลย
ไข่มัน
เด็กกำลังกำลังเพิ่มความร้ายเข้าไป กำลังเพิ่มความร้าย เพราะว่าเฮาหากะมาเนาะเฮาหากะเข้ามาก็ได้ เรือเขาเจ้าเก็บซ้ำนี่ก็ถือว่าโอเคได้เนี่ยได้โอ้ยให้ผลเขา ว้ายเขา หาเบิ่งหมูมันอีกดู หาเบิ่งหมูมันอีกดู ฝนกับอาซิมาแหละพี่น้อง
ฝนตกแล้ว
ฝนสิมาแล้วจ้า ฝนตกลินลินหอมดินดิน จากไฟฝน จากบ้านนา มาดน โอ้ยเห็นใครเห็นอันพวกตาบก็ออกเลยพี่น้องเอ้ย อุ้ยมาอันอยู่ได้พี่น้อง มาค่ำกะ กะนั่นเนาะฉันยังจูมของเฮาอยู่เด้มันเป็นผู้ผู้ผู้ขี่อยู่ ว้าย
ฝนตกแล้ว
ฝนตกค่ะ
เห็ดละโงกเนี่ยอ้าวเห็ดละโงกเหลือง
แน่เก็บไปไว้ไว้ไว้ พูดฟ้าวคือเพิ่นย่านคนมาเอาขำปานนี้ใส่ เอาเอาพี่น้องให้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 พี่น้องเบิ่งน้ำในอีละ
อุ้ยสองมีมีไข่น้ำ
น้องสาวเห็นค่ะพี่น้อง มาอันเถิดอ้ายมีไข่น้ำว้าวเฮ้ยดอกนาค่ะมี สองสามดอกพอได้พี่น้องเลย ค่ะเด้อ เบิ่งหน้าคนสวยเก็บ เก็บเก็บเก็บอีลาเก็บที่เป็นมือกล้องให้ อันนี้คือน้องสาวเด้อจ้ะพี่น้องเด้อน้องสาวล่ะ อัน
อันนี้ อันนี้คือเห็ดละโงกเห็ดขาว
เฮ็ดหยังเฮ็ดละโงกขาวเบิ่งให้พี่น้องเบิ่งน้ำแน่
เฮ็ดก็ได้ดอกน้อยเฮ็ด
โอ้ยใส่มันน้อยคือผู้เจ้าแท้พี่น้องเอ้ย โอ้ย
จะมาจ่อยคือผู้เจ้าผู้เก็บเด
เออ้เบิ่งละบ่ จ่อยคือผู้เจ้าแท้ อืม โอ้ย หมุนป่าหมุนดงค่ะพี่น้อง หมุนป่าหมุนดง
โอ้
เลาะไปนี่นี่เห็นอีกแล้ว
ยตัวนี้ ก็ปุ๊บปุ๊บ
นั่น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  นั่น
หมู่เดียวกันนี่เนาะ
นั่นนั่น สิได้
อุ้ยล่มเลย
<laughs>
ได้แล้วเอาจ้ำ
โอ้ยเพิ่นก็มานพอเพิ่นเด้อค่ะ น้องสาวไผ่ เขี่ยหาเบิ่งไง มาสองคนคือเก่าจ้ะพี่น้อง นี่ อันพ้นน่ะก็บ่ได้เศร้าตกได้
ฝนตกแล้ว
ตายกักกักบัดนี้ ฝนตกค่ะพี่น้อง นี่ ตกก็บ่ได้ สอน้ำฝนหาอย่างเดียวค่ะ เห็ดขมกับมี ใส่อ้ามาเบิ่งเห็ดขมจ้ะพี่น้อง เห็ดขม อันนี้อัน
จะบัดจุ่มงามแท้
จูมงามเลย มึงแน่ไพ่
เกิดฮอดอยู่ในคุ้ม
เนม เห็ดขมก็อยู่ในคุ้มพี่น้อง เฮ้ยมันมีงูบ่ว้าย กูได้กูเอาก็ได้ อืม นี่ โอ้ยเก็บกับโบเป็น อืมมันอยู่ในคุ้มพี่น้อง ฝนก็ตกพอฝนบาดนี้โอ้ย ตายคักๆอืมเอามาตื่มกันเห็ดขมกับแกงรวมแซ่บได้พี่น้องเลยแกงใส่เห็ดละโงกเนี่ยจะคุ้มพี่สั่ง
ผู้มีหอดในหูก็เกิน
ไป โอ้ย
<laughs>
เอาดอกย่านมีงู นี่นะเฮ็ดอันนี้พี่น้อง เฮ็ดเพาะอุ้ยตายแม่ อืม ฮักก็ได้ซ้ำนี่ค่ะ ฮักก็ได้กันพอออหนึ่งค่ะพี่น้อง จ้าฝนตกแล้วจบคลิปไปซ้ำนี่ได้อค่ะหาเฮ็ดมื้อนี้พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้น้องสลัดสุปนีด้วยค่ะเด้อแต่ว่าเขามาฮักก็มากอะไอ้กะมานอันนี้คือผักติ้ว อันเคินบ่นี่เคินเด็ดผักติ้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ในด้วยใจพี่น้องเด้อสองสาวสุปนีและก็สุปนีสีแก้ว บ๊ายบายคลิปนี้จบซ้ำนี้เด้อจ้า